อยากเปลี่ยนหมอแต่เกรงใจหมอ ผมเชื่อว่าเราหลายคนคงจะมีความรู้สึกแบบนี้ ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยคนหนึ่งเนี่ยในชีวิตหนึ่งจะต้องมีความรู้สึกอย่างนี้ ซึ่งไม่แปลก วันนี้เรามาลองดูกันว่า เราอยากเปลี่ยนหมอทำยังไง ให้มันผ่านไปได้แบบราบรื่น ทำยังไงไม่ต้องรู้สึกผิด อยากเปลี่ยนหมอเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมสังเกตว่า ผู้ป่วยเวลามาปรึกษาผมหรือไปปรึกษาขั้นอื่นเนี่ยเราจะดูรู้เลยว่าคนไข้เปลี่ยนหมอ แล้วเวลาเขาเปลี่ยนเนี่ย เขาไม่ได้แจ้งหมอหรือไม่ได้สรุปประวัติ อันเนื่องมาจากเขาเกรงใจหมอ สวัสดีครับหมอวินัยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ เพจ YouTube นี้นะครับก็ สี่หมื่น กว่าแล้วเร็วมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ต่อนะครับ ผมกำลังสนุกกับสิ่งที่ผมทำอยู่นะครับ หัวข้อที่ผมมีที่ผมเขียนไว้ก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ทุกอาทิตย์ในภายใต้หัวข้อเรื่องหมอชวนคุยนะฮะ โดยมีวัตถุประสงค์คือทำให้หมอกับคนไข้เข้าใจกันมากขึ้นนะฮะ บ้านเมืองจะได้ดีขึ้น อ่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่า อยากเปลี่ยนหมอเนี่ยทำยังไงดี ผมเองในฐานะแพทย์นะฮะ เราก็มีประสบการณ์ เพราะเรารักษาคนไข้เรื้อรังจริงไหมครับ ผมเชื่อว่าหมอหลายท่านก็เหมือนกัน ได้รับปรึกษาจากโรงพยาบาลนู้น โรงพยาบาลนี้ คนไข้ก็จะมา มาแบบดื้อๆเลยนะครับ ไม่เตรียมประวัติไม่อะไร และให้ประวัติว่ารักษามานานละ เราก็จะรู้ละคนไข้ ย้ายโรงพยาบาลมานะ คนไข้บอกหมอไม่กลับไปเอาได้ไหม ขอเริ่มใหม่เลยนะฮะ เห็นไหมครับ เราก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนนั้นใช่ไหมครับ ขอเริ่มใหม่เลยค่ะหมอ มันมีข้อเสียข้อดียังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้กัน ก่อนอื่นผมอยากให้เรารู้ก่อนว่า ความรู้สึกนี้เนี่ยที่เราอยากเปลี่ยนหมอเนี่ยจริงๆเจอได้ทุกระดับเลยนะครับ ตั้งแต่คลินิกชุมชน คลินิกจังหวัด โรงพยาบาล โรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลใหญ่ๆ มีทุกเลเวลเลยนะครับ แม้กระทั่งโรงพยาบาลที่แบรนด์ดีๆ แบรนด์ใหญ่ๆ ก็มีคนไข้ย้ายมา มารักษากับโรงพยาบาลเล็กๆ หรือคลินิกเล็กๆ ในทางตรงกันข้ามคลินิกเล็กๆ ก็มีย้ายไปแบรนด์โรงพยาบาลใหญ่ นั้นการย้ายผู้ป่วยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันเป็นสัจธรรมครับ ไม่ต้องรู้สึกผิด มันเป็นอะไรที่ผมกับคุณ ควบคุมไม่ได้ เพราะอะไรไปดูต่อ ทีนี้ผมแบ่งความรู้สึกเป็นสามกลุ่มกันแล้วกัน ชอบแบ่งนะ สังเกตไหม ก็เป็นมาจากนิสัยที่ชอบสังเกตพฤติกรรมมนุษย์ เราเรียก behavior analysis นะ อาจจะไม่ถูกเสมอไปนะครับ อ่ะ เรามาลองดู ผมแบ่งความรู้สึกเป็นสามความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกที่หนึ่ง <laughs> ตลกตัวเอง <laughs> ขอโทษ อ่ะ ความรู้สึกที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ผู้ป่วยที่แบบไม่แคร์เลย อยากเปลี่ยนหมอ ไม่สนอะ ไม่แคร์ นั่นคือขั้วหนึ่งไปเลย คือเปลี่ยนอะ ไม่ต้องมาอะไรรู้สึกอะไรมาก กลุ่มที่สองคือเฉยๆอะ เออ ไม่มีอะไร เฉยๆ เปลี่ยน เจอเยอะนะครับ ในเด็ก เจเนอเรชันใหม่ ไม่มีความผูกพัน นะฮะ อ่ะกลุ่มที่สามนี่ที่ผมเจอก็คือ มีความรู้สึกแบบ เกรงใจหรือรู้สึกแบบกลัวหมอจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราแบบ ไปไปตำหนิหรือไปดูถูก แนวทางการรักษาของคุณหมอเหรอไม่มั่นใจของคุณหมอเหรอเนี่ยคือเป็นกลุ่มที่ผมตั้งใจทำวันนี้นะครับสำหรับเราโดยตรงที่มีนิสัยเกรงใจนะฮะหรือว่ากลัวว่าหมอเขาจะรู้สึกยังไงอันนี้สำหรับเราเลยนะครับ งั้นเรามาดูเหตุผลกันว่าทำไมล่ะผู้ป่วยเกรงใจในการที่จะเปลี่ยนหมอ เท่าที่ผมจับประเด็นนะฮะ สาเหตุที่หนึ่งคือเขารักษากับหมอท่านนั้นมานานนะฮะ อาจจะด้วยโรคเรื้อรังของเขาเช่นไอเรื้อรังเสมหะเรื้อรังนะครับปวดเข่าเรื้อรัง รักษากับหมอท่านนี้มานาน แล้วเป็นไปได้สูงว่าช่วงหนึ่งในชีวิตเนี่ยหมอท่านนั้นเนี่ยก็ทำให้เขาหาย ทำให้เขาปราศจากทุกข์ มันก็เกิดความรู้สึกผูกพันกันอันนี้คือหนึ่งนะครับรักษากันมานานเลยเกรงใจ อันที่สองคือเกรงใจอาจจะเป็นเพราะว่าหมอท่านเนี่ยเป็นคนรู้จักอาจจะเป็นเพื่อนสนิทเป็นหมอประจำบ้านหรือหมอท่านนี้รักษาคนอื่นในครอบครัวหรือรู้จักกันมาไปมาหาสู่กันหรือเป็นหมอที่ เพื่อนหรือญาติสนิทแนะนำมาอีกที เอาเป็นว่ารู้จักสนิทสนม นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เกรงใจไม่กล้าเปลี่ยนหมอ อันที่สาม ก็คือ หมอเนี่ยน่ารัก อัธยาศัยดีเอาใจใส่ดี ดูว่าเออหมอนี่เป็นคนจริงจังมากเขาตั้งใจดูแลเรามากนะถึงแม้จะไม่ได้อยู่กันมานานก็ตามเขาอาจจะดูเราแค่ สองสาม ครั้งแต่ดูเขาตั้งใจดูแลเราจริงๆเขาใส่ใจและใส่แรงที่จะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นหรือคนไข้ที่ดีขึ้น เราเกรงใจเขาเนี่ยเพราะเขาตั้งใจเขาทุ่มกับเราเต็มที่เราก็เลยเกรงใจ นั้นเท่าที่ผมดูส่วนใหญ่จะเป็นสามกลุ่มสามสาเหตุนี้นะครับ ว่าทำไมเราเกรงใจไม่อยากเปลี่ยนหมอหรือไม่กล้าที่จะบอกเขา อ่ะทีนี้เรามาดูแล้วเหตุผลอะไรล่ะที่เราอยากย้ายอยากเปลี่ยนหมอทั้งๆที่โอ้โหดูเหมือนหมอก็เต็มที่กับเราเป็นหมอที่รู้จักด้วยซ้ำหรืออยู่กับเรามานานมีเหตุผลอะไรที่เราอยากจะเปลี่ยนหมอมาดูกันนะครับผมพยายามจับประเด็นและสรุปประมาณนี้หัวข้อที่หนึ่งคือ ถึงแม้หมอจะดีรู้จักกันมานานแต่รักษาเขาไม่หาย เขาดูเหมือนจะเก่งเขาเต็มที่แต่รักษาเขาไม่หายไม่รู้ทำไม หรืออันที่สองคือ มีคนแนะนำมาว่าโรคนี้ เรื่องนี้ต้องไปหาหมอแผนกนี้หมอท่านนี้อยู่โรงพยาบาลนี้ คือมีคนแนะนำมาก็เลยอยากจะลอง second opinion หรืออยากลองหมอท่านอื่นบ้างนะครับ นี่คือสาเหตุที่สองจริงไหมครับผมเชื่อว่าเราก็คงอยู่ในประมาณนี้แหละฮะอ่ะอันที่สามคืออะไรฮะ คืออยากย้ายจริงๆไม่ใช่เพราะหมอนะครับแต่ไม่ชอบ โรงพยาบาลที่หมอทำงาน ไม่ถูกใจ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน ชอบหมอคนนี้แหละ หมอเขาดีโอเครักษาหาย แต่พอคิดว่าจะต้องมาโรงพยาบาลนี้นะ โอ้ ไม่อยากเข้าไม่อยากมาเหยียบเลย อาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ไม่ดีหรือบรรยากาศไม่ดีหรือรถติดหรือทางเดิน หรือค่าใช้จ่ายอะไรไม่รู้นะครับ แต่มีเหตุผลที่ไม่อยากมาโรงพยาบาลนี้ อันต่อไปสุดท้ายคือ แพง อันนี้คือเรื่องเงินเรื่องทอง ชอบหมอจริง แต่ไม่ไหว รักษากับหมอไม่ไหว เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูง ขอจะย้ายไปรักษาตามสิทธิ์ เห็นไหมครับ ดังนั้นเหตุผลที่เราอยากจะย้ายเท่าที่ผมรู้นะฮะ แล้วก็สังเกตจากประสบการณ์ประมาณนี้เลยครับ รักษากับหมอไม่หาย หรืออยากลองหมอคนอื่นที่มีคนรู้จักแนะนำ แล้วก็อันที่สามคือชอบหมอก็จริง แต่ว่าไม่ชอบสถานที่ที่หมอทำงาน หรือมันไม่สะดวก หรือมันอะไรก็ตาม สี่ก็คือหมดเงินแล้วค่ะหมอ นะ นี่ก็เลยตัดสินใจอยากย้าย ไอ้หมดเงินเนี่ยเยอะนะครับ เยอะมากเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูกันว่าแล้วทำยังไงล่ะ ให้มัน smooth งั้นคลิปนี้เนี่ยอย่างที่ผมย้ำนะครับ ก็คือสำหรับคนที่เขาอยากจะย้ายหมอแต่เขาเกรงใจ อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่เขาไม่ซีเรียสเรื่องการย้ายหมอ ไม่ได้มีความผูกพันเฉยๆ หรือบางคนแบบโมโห ไม่ด้วยหมอหรือด้วยโรงพยาบาลนี่อยากย้ายอ่ะไม่เอาละไม่กลับมาหาคนนี้ละนะฮะ อันนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับเขานะครับ ก็จำได้ไหมครับ ผมเคยพูดคลิปเรื่องตามหาหมอที่เก่งจำได้ไหมฮะ คลิปนั้นผมก็จะย้ำให้ดูว่าเรากับหมอของเรา หมอที่ใช่เนี่ยบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับจริตเรานะ มันมีหลายรายละเอียดมาก มันไม่ใช่แค่การวินิจฉัยและใส่ยาเข้าไปหรือจ่ายยานะ มันมีอะไรมากกว่านั้น ดังนั้นลองกลับไปดูในคลิปนั้นก็ได้ อาจจะทำให้เราตามหาหมอที่ใช่หรือหมอที่เก่งสำหรับเราได้ถูกต้องนะฮะ คลิปก่อนๆก็พวกบุคลิกของเราบุคลิกของแพทย์อะไรเงี้ยลองไปนั่งดูได้ อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันว่า แล้วคลิปนี้ผมจะช่วยเรายังไง ก็คือหลายคนนะฮะที่มาหาหมอ เอาตัวผมเองกันละกัน ไอเรื้อรังมาหรือรักษาประมาณนี้มาชอบมาเลย ไม่เตรียมประวัติ ผมก็จะรู้แล้วว่าไม่ยอมไปขอประวัติ ผมก็จะถามว่าเหตุผลที่ไม่ไปขอเพราะอะไร ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกรงใจหมอ กลัวว่า อืม เดี๋ยวหมอเขาจะรู้สึกไม่ดีว่าเราไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่า อันดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับหนึ่งเลย อยากจะบอกให้เราทุกคนรู้ว่า ผมว่าหมอทุกคนเขาก็ยอมรับได้ ว่าเขาไม่สามารถเป็นหมอที่เก่งที่สุดสำหรับทุกๆคนได้ เขาอาจจะพยายามจริง แต่อย่างที่บอกครับ บางทีจริตเราจริตเขามันไม่ตรงกัน เขาอาจจะทุ่มเทเต็มที่ อาจจะไม่ work ก็ได้ครับ ดังนั้นผมไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ภาษาอังกฤษคือ you cannot be the best doctor for every patient เข้าใจนะฮะ ผมก็ไม่สามารถเป็นหมอที่เก่งที่สุดสำหรับคนไข้ทุกคนได้ มันก็จะมีแค่กลุ่มบางกลุ่มที่ชอบผมถูกจริตกับผม ถึงแม้ผมจะวินิจฉัยถูกในสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งก็ตามที่อาจจะรักษากับผมไม่ตรง วินิจฉัยถูกให้ยาเหมือนกันแต่เปลี่ยนหมออาจจะใช่ กลับกันก็เหมือนกันนะครับ ผมกับหมอท่านอื่น ดังนั้นพวกเราผมว่านะฮะหมอส่วนใหญ่ยิ่งหมอสมัยใหม่เนี่ยจะเข้าใจจุดนี้แล้วก็ยอมรับมันได้นะครับ เพราะมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราตั้งใจทุ่มเทให้กับคนไข้แล้วนะ อันที่สองอยากจะบอกเลยนะครับ หมอหลายคนจำไม่ได้ด้วยซ้ำ ผมก็ส่วนหนึ่งนะครับ บางทีเราจำประวัติคนไข้ไม่ได้นะ ต้องมองหน้าแล้วดูประวัติ ผมก็เชื่อว่าในชีวิตมันก็คงมีคนไข้หลายคนนะฮะที่มาตามนัดแล้วไม่มาตามนัด แล้วผมก็จำไม่ได้แล้วผมก็ลืม เป็นอย่างนี้กับคนไข้หมอทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐบาล โรงพยาบาลต่างจังหวัดที่เขานัดทีวันหนึ่งเป็นร้อยเป็นแปดสิบ ผมเชื่อว่าเขาก็จำไม่ได้หรอกครับ ดังนั้นอย่าไปซีเรียสตรงนั้นนะอันที่สามอ่ะ อันที่สาม ห้ามนะครับ ห้าม ถ้าเรารักษาโรคเรื้อรัง แล้วเราจะเปลี่ยนหมอ อย่าคิดนะครับว่าไปเริ่มใหม่ ไปเริ่มใหม่คุณน่ะเสีย เสียประโยชน์ จำดีๆนะครับ ไปเริ่มใหม่คุณเสียประโยชน์ หนึ่ง เสียเวลาที่เราลงทุนมาตั้งนาน เสียเงินที่เราลงทุนมาตั้งนาน สาม คือสำคัญกว่านั้นคือประวัติที่หมอเขาอุตส่าห์รักษาเนี่ย พอเราโยงไปให้หมอท่านอื่นหรือท่านที่สองเนี่ย เขาก็จะแก้โจทย์ได้ ว่าอ๋อที่ผ่านมามันไม่ตอบโจทย์กับหมอท่านแรกเป็นเพราะเหตุไร เพราะหนึ่ง เพราะสอง เพราะสาม เขาก็จะได้ไม่ต้องทำซ้ำรอยไงครับ เข้าใจนะฮะ เขาไม่ต้อง repeat the same mistake คือเขาภาษาไทยเรียกอะไร เขาต้องไม่ ไม่ทำแบบที่หมอท่านเดินทำนะ คือเขาต้องมาวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ทำไมหมอท่านเอิญท่านเดินทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์ มัน มันมีอะไรที่มันหลุดหรือมันอะไรหรือเปล่า เห็นไหมครับ ประวัติเก่ามีความสำคัญยังไง นอกเหนือจากนี้ประวัติเก่ายังเอามาให้หมอเขาต่อยอดเอาไว้ติดตามได้ อย่างคนไข้รักษาวัณโรคเนี่ย อย่างเมื่อวานมาเนี่ย รักษาวัณโรคกับโรงพยาบาลที่หนึ่ง เป็นวัณโรคเยอะเลยนะครับ เป็นคุณลุงท่านหนึ่งนะ ขับรถให้กับผู้ใหญ่ในที่ไหนที่หนึ่ง ก็เป็นวัณโรคไอเรื้อรัง ก็รักษาวัณโรคมานะครับ แต่กินยามาได้สามเดือนแล้ว ก็บอกยังไม่ดีเลย ขอมาเริ่มใหม่หมดเลยได้ไหม เป็นไงครับ ผมก็ไม่โอเคนะครับ ผมบอกไม่โอเคนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคว่าทำยังไงให้มันดู smooth แต่ว่าไม่ควรครับ ผมก็ให้ลูกเนี่ยรีบไปเอาประวัติมา ผมก็ค่อยๆ manage ต่อ สุดท้ายพอลูกเอาประวัติมา ผมก็ไล่ให้เขาดูว่าผมทำอะไรบ้าง สุดท้ายลูกเห็นประโยชน์บอกเออดีนะที่ไปเอาประวัติมา เห็นไหมครับ มีความสำคัญนะครับ ดังนั้นขอประวัติมา อย่าทิ้งประวัติเก่า ประวัติเก่าคือการลงทุนที่มีมูลค่านะ มันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาสำหรับแพทย์เรานะครับ เอามาใช้วิเคราะห์ต่อได้นะครับ โอเคนะ อ่ะ ต่อ ดังนั้นเราจะทำยังไงดีอ่ะ ที่ทำให้แบบมันดู smooth ดี อ่ะอันนี้ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็ขอโทษหมอท่านไหนที่กำลังดูนะครับว่าเอ๊ะหมอวินัยกำลังสอนเทคนิคให้คนไข้หนีจากหมอหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่ครับผมก็แค่อยากให้เรารู้สึกว่ามั่นใจหน่อยผมย้ำนะฮะหมอทุกคนไม่ได้ซีเรียสนะครับ อ่ะอันที่หนึ่งอันที่หนึ่งเทคนิคอันที่หนึ่งก็คือ คุณอาจจะไม่ต้องไปเผชิญกับหมอเลยก็ได้ เวลาเราขอประวัติเนี่ยเราขอที่ธุรการหลายโรงพยาบาลจะมีหน่วยงานให้ติดต่อคือขอประวัติทั้งหมดประวัติการรักษาผมว่าหลายคนคงรู้อยู่แล้วแต่หลายคนคงไม่รู้ ซึ่งระบบนี้จริงๆคุณไม่ต้องเข้าไปเจอแพทย์นะครับคุณแค่ยื่นขอความ แสดงจำนงเขียนเอกสารว่าขอประวัติ แค่นั้นเองครับ หมอก็จะได้รับแฟ้มมาในที่สุด เราก็จะรู้ว่าอ๋อคนไข้คนนี้ขอย้ายการรักษา จบเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะเราก็ไม่ได้ไปว่าคนไข้ก็คนไข้ก็คงมีเหตุผลแหละแต่บางทีมันก็เสียดายนะไม่น่าเลยเราเต็มที่อยากรู้สาเหตุจริงๆอะไรเงี้ยนะ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ คุณไม่จำเป็นต้องมาเจอกับหมอก็ได้ถ้าคุณเกรงใจ อ่ะสอง ถ้าคุณคิดว่า หมอเขารู้แน่ๆทำไงไม่ให้หมอเขารู้สึกไม่ดีด้วยซ้ำก็อย่างนี้ครับเทคนิคอันที่หนึ่งก็คือผมจะบอกเลยว่า ใช้ข้ออ้างว่าขอโทษนะครับ <laughs> ใช้ข้ออ้างว่าขอไปใช้สิทธิ์การรักษาขอสรุปประวัติเพื่อไปใช้สิทธิ์การรักษา หมอเขาก็จะรู้แล้วอ๋อคนไข้อยู่เอกชนหรืออยู่ที่นี่ น่าจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายนะขอกลับไปใช้สิทธิ์หมอก็จะสรุปให้ เห็นไหมครับ คุณกับหมอก็ไม่ต้องรู้สึกไม่ดีด้วยจริงไหมใช่ไหมก็บอกเขาขอไปใช้สิทธิ์การรักษาแต่ว่าถ้ามีอะไรก็จะกลับมาหาหมอนะคะระหว่างนี้เห็นไหมดูดีไหม อ่ะสองคืออาจจะบอกว่าย้ายภูมิลำเนาค่ะหมอ พอดีดิฉันตอนนี้จะกลับต่างจังหวัดแล้วจะกลับไปอยู่บ้าน จะอยู่ต่างจังหวัดไปอะไรก็ว่ากันไปนะขอสรุปประวัติเพื่อกลับไปต่อการรักษาที่นู่น นะฮะตายละ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะทำถูกหรือเปล่าแต่ไม่มีอะไรนะครับผมว่าที่ผมพูดนี่คือหวังดีแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับนิวทรัลมากนะครับหมอหลายท่านฟังก็คงเห็นด้วยนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับคนไข้ผมเองก็เหมือนกันนะครับใช้กับผมได้นะครับถ้ารู้สึกว่าเหตุผลที่อยู่กับผมแล้วมันไม่ตอบโจทย์ก็ใช้เหตุผลนี้ก็ได้นะครับถ้าเกรงใจว่าจะต้องย้ายออกจากผมเนี่ย เข้าใจครับไม่เป็นไรอ่ะอย่าลืมนะครับก็ใช้สองข้ออ้างนี้ได้ เราก็จะรู้สึกผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคไหมตอนนี้รู้สึกสบายใจไหม งั้นทุกครั้งย้ำสุดท้ายนะครับอยากเปลี่ยนหมอเมื่อไหร่และเราเกรงใจหมออยากให้รู้ว่าเอานะหมอเขาไม่ซีเรียสหรอก แต่ถ้าเรายังเกรงใจและไม่กล้าเผชิญหน้าขอประวัติโดยให้เหตุผลอะไรครับเช่น เปลี่ยนสิทธิ์ย้ายสิทธิ์ย้ายภูมิลำเนาเห็นไหมครับดูดีไหม อ่ะหวังว่าวันนี้คงเห็นภาพมากขึ้นว่าเหตุผลที่ทำไมเราอยากเปลี่ยนหมอเหตุผลที่ทำไมเราเกรงใจที่จะเปลี่ยนหมอใช่ไหมครับแล้วเหตุผลที่ทำไมหมอส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่คิดอะไรมากก็ได้นะครับ หวังว่าเรากับหมอเราคงเข้าใจกันมากขึ้น หมอชวนคุยอาทิตย์นี้ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ